ก็เพราะความไม่เข้าใจที่เราสองคนหอมหวาน ดูพี่หอมดูพี่จานแฮมดีกว่า ก็เพราะความไม่เข้าใจที่เราสองคนนั้นเชเว ดูมาโกฟาด
ผมซื้อมาโกฟานบัตเต้นเม็ดแดง
มาเทน
มาในราคา หกร้อยห้าสิบแปด ล้าน เอฟ ซี coin และผมจะอัปเกรดฟานบัตเต้นขึ้นเม็ดส้มด้วย rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ขึ้นเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ และวันนี้เราจะมาเล่นมาโกฟานบัตเต้นเม็ดส้มกันครับ เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม เอฟ ซี Mobile ราคาถูก เติมโหด เติมไวระดับ high speed ได้คิวปุ๊บแป๊บเดียวเสร็จแถมปลอดภัยจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เคยมีประวัติลูกค้าโดนแบนหรือ refund สตรีมเมอร์ดังๆใช้บริการและแนะนำกันเพียบ นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมฟุตบอลชั้นนำและเกมอื่นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Mobile Legends สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพจแท้ผู้ติดตามหลักแสน วิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยิง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จ่าย เก้าสิบหก เลี้ยง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยแปด นี่คือค่าพลังของมาโกฟานบัตเต้น เม็ดส้ม train สามสิบ ที่อัพ skill counter หรือว่าโต้กลับนะฮะ และอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับผมว่าฟานบัตเต้นร่างนี้ถูก buff weak foot มาเป็น ห้าทับห้า buff skill move มาเป็น สี่ ดาว ซึ่งทำให้ฟานบัตเต้นเนี่ยน่าเล่นมากนะครับผมจากเมื่อก่อนเนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่น แล้ววันนี้นะครับผมจะใช้มาโกฟานบัตเต้นทำ ห้า ภารกิจสุดหิน เพื่อทดสอบความโหดความเทพตามเส้นทางอาชีพของเขาครับ อาแจ็กซ์คือสโมสรแรกนะครับผมที่มาโกฟานบัตเต้นลงเล่นในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ และจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับผมนัดแรกที่เขาลงเล่นให้กับอาแจ็กซ์เขาไม่ได้เล่นกองหน้านะครับผมแต่เขาเล่นตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะฮะในฤดูกาล แปดหนึ่ง ถึง แปดสอง เพราะฉะนั้นภารกิจแรกของมาโกฟานบัตเต้นในวันนี้นะครับ เขาจะต้องยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งและพาทีมคว้าชัยชนะให้ได้ในตำแหน่งปีกขวาครับ อันดับแรกผมจะพยายามเอา assist ก่อนนะฮะเพราะว่าเอ่อน่าจะยากกว่าเอาประตูนะเพราะว่าประตูเนี่ยคือเลี้ยงๆไปยิงก็น่าจะได้ แล้วตอนนี้โอ้โห โอ้โหไปไปไปอยู่ในแล้วอะโอ้โหเพชรฆาตคือแบบว่ามีความเป็นกองหน้าสูงมาก มีโอ้โห มีโอ้โหจานจุดโทษดิเรียกจุดโทษครับผม <laughs> มีความเป็นกองหน้าสูงมากเออเอาประตูไปก่อน assist ค่อยทีหลังก็ได้เรียบร้อยครับผมมาก่อนครับผมหนึ่งประตู เพราะฉะนั้นนัดนี้ก็เหลือแค่ assist นะครับผมมาโกฟานบัตเต้นที่ริมเส้นมาแล้วโอเคหมวนหนีสวยเอาละ เลนเชงหนีแล้วขอเปิดไปดิแล้วซีดานยิงโอ้โหเกือบวอลเล่เข้าเสาแรกครับเหลือสิบนาทีสุดท้ายในนัดแรกครับกับ assist ของ บัตเตนที่ยังไม่ได้แล้ววิ่งทำทางมาลูกนี้สวย วนหนีไปดีด้านในมาด้านในมาแล้วโอเคอ่ะโอ้เตะออกไปเลยนัดแรกยังไม่ได้นะครับผมได้แค่หนึ่งประตูเรียกจุดโทษเองและก็ยิงจุดโทษเองโอเค เอาละ เอาละ ม้วนหนีโอเคเอาละเอาละไปเองก่อนไปเองก่อน แล้ว ปาด assist มาก่อนครับผมลูกนี้ assist ยังงาม assist ยังงามนาทีที่ยี่สิบสองมีเวลาเหลือเฟือในการทำประตูเอาละจังหวะนี้โอ้ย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 วิ่งหาช่องแทงไปดิครับโอ้โหจังหวะนี้ปั่นก่อนไหมปั่นซ้ายคมๆเรียบร้อย โคตรเอาครับภายในครึ่งแรกยิงหนึ่ง assist หนึ่งดูจังหวะหาช่องแล้ววิ่งควบมาจังหวะนี้ครับซ้ายห้าขวาห้าปั่นด้วยซ้ายโอ้โห เอาเรื่องจัดเอาละครับทดสามนาทีจังหวะนี้มีโอกาสสูงมากที่จะสำเร็จนะครับและกรรมการเป่ากรรมการเป่ากรรมการไม่เป่าแล้วโอ้โหเขายิงเกือบเข้าและจบตรงนี้ครับสองประตูต่อศูนย์มาจนได้ยิงหนึ่ง assist หนึ่งชนะคู่แข่งห้านัดหลังจากนั้นมาโกฟานบาเต้นก็เติบโตไปเป็นยอดกองหน้าที่โคตรโหดโคตรเทพนะครับตลอดอาชีพของเขาลงเล่นไปทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบสามนัดซัดไปสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประตูกับอีกแปดสิบหก assist แถมเจ้าตัวยังได้รับฉายาเท่ๆจากคนไทยนี่แหละนะครับผมว่าเพชฌฆาตพายกระซิบอีกด้วยนะก็เนื่องมาจากว่าเขาสามารถจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบทุกพื้นที่นะครับราวกับมี something อะแบบว่าลูกเทพเออเหมือนกับมีลูกเทพมาคอยกระซิบว่าวิ่งไปตรงนั้นวิ่งไปตรงนี้ยิงไปตรงนั้นยิงไปตรงนี้และก็ได้ประตูนะฮะซึ่งมันก็นำมาสู่ภารกิจต่อไปนะครับผมจะใช้มาโกฟานบัตเทนทำประตูทุกรูปแบบที่สามารถทำได้ในเกม เอ เอฟ ซี Mobile นะครับผมตามปุ่มของเราเนี่ยปุ่มของเรามีอะไรบ้างยิงธรรมดายิงปั่นยิงชิป power shot แล้วก็แถมโหม่งให้ด้วยแล้วกันซึ่งการยิงแบบธรรมดาเนี่ย challenge ก่อนได้เห็นไปแล้วนะครับก็จะเหลือปั่นชิปโหม่งและ power shot ไปลุยกันครับเอาละครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้หักอูจาน ฟาวโอ้โหจุดโทษ จุดโทษก็ จุดโทษจุดโทษมันยิงอะไรได้บ้างวะจุดโทษเอาปั่นไปอ่าจุดโทษแบบปั่น จุดโทษยิงปั่นเอาโดนเซฟ เฮ้ย บัตเต้นตรงนั้นสวย เลนเชงปั่นโค้งโค้ง ลูกปั่นมาก่อน บาสเต้นโหม่งเรียบร้อยสวย easy game easy life เอาละ สับเข้าไปขอ power shot โอ้โห สายตีระเบิด เอาเรื่องจะจัดตอนนี้นะครับยิงธรรมดาผ่านนะครับผมโมงผ่านนะยิงปั่นผ่าน power shot ผ่าน เหลือสิ่งที่ยากที่สุด ลูกชิปฮะเอาละครับฟานบัตเต้นหาจังหวะแทงทะลุช่องให้งามๆเอาได้ด้วยได้ด้วยแล้วแล้วชิปเข้า เสาแรกเรียบร้อยเลยว่ามาเร็วกว่าที่คิดครับผมลูกชิป เอ้ยคือต้องชมความแข็งแกร่งจังหวะหาช่องนะครับผมอันนี้ดูเนี่ยฮะแล้ว ชิปผ่านมือผู้รักษาประตูชนเสากระเด้งเข้าโกโอ้โหนี่คือภายในนัดที่สามเลยนะนัดเดียวกันกับที่ยิง power shot ครับและนี่คือความครบเครื่องของฟานบัตเต้นในเกม เอฟ ซี Mobile นะครับผมและครบเครื่องไม่แพ้ฟานบัตเต้น Hover สองจุดศูนย์ แว่นรุ่นนี้นะครับครบเครื่องตรงที่มันเท่มันใส่เล่นเกมกรองแสงที่บ้านก็ได้เพราะทางออฟตัสเขาการันตีเรื่องการกรองแสงอยู่แล้วนะครับผมหรือจะใส่ออกไปข้างนอกก็ได้นะด้วยความที่แว่นมันเป็นแบบ ทรงแฟชั่นนะเออใส่ออกไปด้านนอกนะเกาะหน้าดีไม่มีหลุดทำกิจวัตรประจำวันได้สบายแถมแว่นออฟตัสรุ่นนี้นะครับผมเขาได้เปลี่ยนมาใช้วัสดุใหม่อย่างนิตินอลนะครับผมซึ่งมันเป็นโลหะชนิดพิเศษบิดงอแรงๆได้มีความยืดหยุ่นนะแต่ในขณะเดียวกันก็แข็งแรงทนทานเหยียบทับโยนไม่มีพังแถมตอนนี้ทางออฟตัสเขามีโปรเด็ดอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นโปรเปิดตัวลดสองร้อยบาทนะผมใครมีโฮเวอร์รุ่นเก่าไปอัปเกรดเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถใช้โค้ดส่วนลดแฮมไรเดอร์เพื่อรับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับใครสนใจลิงก์ใต้คลิปทักไปสอบถามที่แฟนเพจออฟตัสได้เลยและในนามทีมชาติมาโกฟานบัตเต้นถือว่าอยู่ในยุคที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เลยฮะเพราะเขาพาฮอลแลนด์คว้าแชมป์ยูโรได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งเป็นแชมป์ระดับประเทศแชมป์เดียวนะครับที่เนเธอร์แลนด์เคยได้มาโกฟานบัตเต้นอยู่ในชุดนี้ด้วยในศึกยูโรรอบนั้นฟานบัตเต้นโชว์ของไว้เพียบอย่างเช่นลูกยิงที่เขาทำในนัดชิงกับโซเวียตนะฮะหลายๆคนเนี่ยยกให้เป็น impossible goal นะฮะประตูที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นยังไงก็ไปหาดูเอาแล้วกันและอีกหนึ่งนัดที่จะไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้นะครับผมในศึกยูโรครั้งนั้นเนเธอร์แลนด์เจอกับอังกฤษนะครับผมฟานบัตเต้นกดแฮตทริกใส่อังกฤษนะฮะและหลายคนจะกำลังคิดนะครับผมว่ายิงแฮตทริกเนี่ยใครๆเขาก็ยิงกันกองหน้าเขายิงกันเยอะแยะมันก็ถูกต้องนะครับแต่สถานการณ์วันนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่โคตรกดดันนะครับผมเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะต้องเอาชนะอังกฤษให้ได้ถึงจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผมถ้าแพ้ตกรอบทันทีและฟานบัตเต้นจัดแฮตทริกในนัดอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นภารกิจที่สามมาโกฟานบัตเต้นกดแฮตทริกนะครับผมเล่นมาเป็นสิบตานี่ยังไม่เคยยิงได้เลยเอาละครับได้ตีวงวิ่งมาแล้วครับประตูแรกประตูแรกหรือเปล่าประตูแรกหรือเปล่าประตูแรกหรือเปล่าวนก่อน เล่นเฉียงกลับไปทางเดิม fake shot ออกมา ยิงด้วยขวาครับผมมาก่อนประตูแรกฟานบัตเต้นนาทีที่สิบสองจบ สองหนึ่ง แพ้เฉย การทำแฮตทริกของฟานบัตเต้นนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากถึงแม้เขาจะยิงได้เกือบทุกนัดแต่ก็ไม่ใกล้เคียงคำว่าแฮตทริกเลยเต็มที่ก็ลูกสองลูกช่วงท้ายเกมซึ่งเวลาก็มีไม่พอสำหรับลูกที่สามแต่ถึงอย่างนั้นผมและฟานบาเต้นก็ไม่ย่อท้อพวกเราพยายามกันอย่างสุดความสามารถที่จะคว้าแฮตทริกมาให้ได้จนกระทั่งนัดนี้ สวย ครึ่งหลังอีกแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังลูกสอง ลูกสอง ลูกสอง ลูกที่สอง yes ห้าสิบเจ็ดนาที เหลือเวลาครับยังเหลือเวลาให้ฟานบัตเต้นได้กดแฮตทริกครับผมนัดนี้ บัตเต้น บัตเต้นยิง yes ฟานบัตเต้นยิงมุมแคบ โคตรสวย โอ้โหจังหวะนี้บัตเต้นโอ้โหหลอยหลังคู่แข่ง fake shot หนีแล้ว เข้าได้ไงวะ มุมนี้ยิงเข้าได้ไงวะครับเนี่ย โอ้ขวาสามลูกเลยครับสำเร็จจนได้ครับนัดที่หกไอ้สัตว์เอ้ยการเดินทางของฟานบาสเต้นเนี่ยยังไม่หมดนะครับผมเพราะว่าเขาได้ไปสร้างตำนานสามทหารเสือแห่งดัตต่อที่เอซีมิลานฟานบาสเต้นลุดกุลิตและแฟรงค์ไลกาด อยู่ไหนวะ อยู่นี่นะครับผมแฟรงค์ไลกาดสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านเม็ดแดงครบเรียบร้อยสามทหารเสือแล้วกุลิตเอาธงชาติไหม ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแย่งซีนฟานบัตเต้นซึ่งภารกิจของสามทหารเสือของเราในวันนี้นะครับผมทั้งสามคนจะต้องร่วมกันทำ trio goal นะหรือว่าสามประสานแล้วก็จบด้วยฟานบัตเต้นเอาง่ายๆก็คือแฟรงค์ไร้กาดเนี่ยสกัดบอลมาแล้วก็ส่งให้ลุดกุลิตนะครับแล้วลุดกุลิตก็แทงทะลุช่องให้กับฟานบัตเต้นฟานบัตเต้นก็วิ่งดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปทำประตูนะครับผมประมาณนั้นหวังว่าจะใช้เวลาไม่นานมากนะครับผมสำหรับภารกิจ trio goal สามทหารเสือถ้าจะให้ดีเดี๋ยวก็ภายในนัดแรกเลยนัดนี้เลยจบๆไปไร้กาดเอาโอ้โหริมเส้นเลยว่ะ ไร้กาดหรือเปล่าโอเคแล้วโอ้เป็นกุลิตสกัดแล้วอือชิบหายแล้วโดนเอาไร้กาดสกัดเอาไร้กาดสกัดไร้กาดสกัดได้กุลิตเอา กุลิตอ่ะอ่ะไปฟิล์มกุลิตเอาเหี้ยอะไรฟิล์มบงมาขั้นกับมะเขืออะไรเนี่ย ยังไงครับไร้กาดสกัดบอลหาวละไปกุลิตมาแล้วครับผมได้ละกุลิตกุลิตกุลิตทำชิงกันอ่ะสามคนเล่นกันสามคนโอเคเอาไอ้หมดเวลาก่อนอะไรวะจบหนึ่งศูนย์ แค่ไร้กาดสกัดยังยากเลย มาครับบังคับอยู่ที่กุลิตนะกุลิตหรือไร้กาดสกัดก็ได้นะครับผม กุลิตหรือไร้กาด ไปกุลิต แล้วกุลิตไปกุลิตตอกไร้กาดไร้กาด ไร้กาดจากบอลสวยไร้กาดปาดไปกุลิตเอาแล้วมาเต้นหาช่อง มาเต้นหาช่อง มาเต้นเอาฝากฝากมาเต้นก่อนแล้วมาเต้น คืนกุลิตเอาละเอาละเอาละสามประสานกูมาแล้วสามประสานสามประสานกูมาแล้วโอ้ไร้กาด